บทเจริญเมตตาคุณระบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์ปราถนาจะตัสรู้บทอันสงบแล้วอยู่ึงบำเพ็งไตรศิกขาคุณระบุนั้นึงเป็นผู้อาจหารเป็นผู้ตรงซื่อตรงว่าง่ายผ่อนโยนไม่เย่อหยิบสันโดษเี้ยง,ง่ายมีกินน้อย มีความประพฤติเบามีอินทรีย์อันสงบแล้วมีปัญญาเครื่องรักษาตนไม่ขนองไม่ตัวพันในสตุลทั้งหลายและไม่พึงประพฤติูดจริตเล็กน้อยอะไรอะไรซึ่งเป็นเหตุให้ท่านผู้รู้เราอื่นติเตียนได้ดึงเจริญเมตตา ในสัตว์ทั้งหลายว่าขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้มีสุขมีความเกษมมีตนถึงความสุขเธอสัตว์มีชีวิตเราใดเราหนึ่งมีอยู่เป็นผู้สะดุ้งหรือเป็นผู้มั่นคงสัตว์เราใดมีกายยาวหรือใหญ่ปานกลางหรือสั้น ของหรือผีที่เราเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นอยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ขอสัตว์ทั้งหมดนั้นจงเป็นผู้มีตนถึงความสุขเถิดสัตว์อื่นไม่พึงขบมขู่สัตว์อื่นไม่พึงดูหมิน่นอะไรเขา<ม>ในที่ไหนไหนไม่พึงปรงารถนา ทุกให้แก่กันและกันเพราะความโกรธเพราะความเครียดแคนมารดาถนอมบุตรคนเดียวผู้เกิดในตนแม้ด้วยการยอมสละชีวิตได้ฉันใดบุญระบุตรผู้ฉลาดในประโยชน์พึงเจริญเมตตามีในใจไม่มีประมาณในสัตว์ทั้งปวงแม้ฉันนั้น คุณระบุนั้นึงเจริญเมตตามีในใจไม่มีประมาณไปในโลกทั้งสิ้นทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางไม่คับแค่ไม่มีเวรไม่มีศัตรูคุณระบุตู้เจริญเมตตานั้นยืนอยู่ก็ดีเดินอยู่ก็ดีนั่งอยู่ก็ดี นอนอยู่ก็ดีพึงเป็นผู้ปราศจากความม่วงหนาวเยียงใดก็พึงตั้งสตินี้ไว้เพียงนั้นบัณฑิตทั้งหลายกล่าววิหารธรรมนี้ว่าเป็นครวิหารในธรรมวินัยของพระอริยะเจ้านี้และคุณลบุตรผู้เจริญเมตตาไม่เข้าไปอาศัยคิดฐีเป็นผู้มีศีล ถึงพร้อมแล้วด้วยทัศนะกำจัดความยินดีในกรรมทั้งหลายออได้แล้วย่อมไม่ถึงความนอนในคันอีกโดยแท้แล